ครับผมสวัสดีครับปั๊มอนุชิตคำน้อยนะครับผมก็ปัจจุบันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแอดมินแฟนเพจคิ้วต่ำมีนามปากกาคิ้วต่ำในฐานะนักเขียนนะครับผมแล้วก็มี character ว่าคิ้วต่ำในฐานะของแฟนเพจในฐานะของ content creator ครับแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษสอนมหาลัยอยู่ ครับ
ก่อนที่เราจะมาเป็น content creator ค่ะ เราทำอะไรมาก่อน
ทำอะไรมาก่อนใช่ไหม
ใช่
ก่อนที่จะมาเป็น content creator อย่างแรกก็เรียนจบปกติอ่าพี่เรียนจบสถาปัตย์นะครับผมก็จบสถาปัตย์มาปุ๊บก็คือทำงานเป็นกราฟิกเป็นครีเอทีฟในบริษัทที่เป็นโรงพิมพ์อะไรเงี้ยก็ทำอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วก็ได้เปิดแฟนเพจ ตั้งแต่นั้นมาก็คือออกมาเป็นฟรีแลนซ์เลย ก็แปลว่าพี่เป็นพนักงานประจำอยู่ประมาณสี่เดือน ตอนนี้แปดปีก็คือเป็นฟรีแลนซ์มาตลอดก่อนหน้านั้นก็คือเป็นพนักงานประจำครับทำกราฟิก
ค่ะแล้วเพจเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะมีแรงบันดาลใจหรือว่ามันอะไรทำให้เราเกิดเพจนี้ขึ้นมา
เกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมอ่ะย้อนกลับไปก่อนเมื่อกี้เล่าเรื่องว่าทำงานประจำอยู่สี่เดือนใช่ไหมครับแฟนเพจเริ่มต้นตอนนั้นแหละตอนสี่เดือนเพราะว่าพอเราเป็นนักศึกษาเรียนจบมาเนาะมันก็ต้องเริ่มทำงานเลยอย่างเงี้ยแล้วพอพี่เป็นเด็กต่างจังหวัด คือความเป็นเด็กต่างจังหวัดพอเรียนจบปุ๊บอะที่บ้านเขาต้องบอกว่าอ่ะโอเคไม่ต้องให้เงินแล้วนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องรีบสมัครงานบริษัทแล้วก็ทำงานบริษัทตอนที่ทำงานก็ได้เงินเดือนประมาณหมื่นห้า ตอนนั้นอะเวลามีคนถามว่าแฟนเพจเกิดขึ้นยังไงอะเราก็บอกเลยว่าเงินไม่พอกิน
อืม
แต่เราไม่ได้เปิดแฟนเพจเพื่อหาเงินนะยุคนั้นมันเป็นยุคที่ต้องประกวดประกวดเป็นนักเขียนประกวดเป็นนักวาดอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วก็มีมีมีนิตยสารเจ้าหนึ่งเขาเปิดรับสมัครนักเขียนหน้าใหม่ ซึ่งเขามีหน้าว่างให้หนึ่งหน้า ถ้าใครชนะเลิศจะได้เขียนหน้านี้ฟรีหนึ่งปีเต็ม ซึ่งแปลว่าเราจะได้เดือนอีกเดือนละ สองพัน ตอนนั้นคิดแค่นี้เลยแบบว่าโอ้ สองพัน เลยเหรอวะดีเอามาจ่ายค่าโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็คิดแค่นี้แล้วก็ ตอนนั้นก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำยังไงดีส่งผลงานเข้าประกวดก็รวบรวมผลงานที่เรามีอยู่ครับเป็นวาดรูปวาดลายเส้นอะไรเงี้ยที่เราทำเรียนเรื่องสถาปัตย์เนาะเราก็เอามารวบรวมใส่ปรากฏว่าตอนนั้นอ่ะด้วยความที่เราทำงานประจำมันก็จะมีหน้าที่อื่นที่เยอะมาก ในขณะที่เพื่อนเขาก็จะแบบทำอีเมลทำ portfolio เป็นเรื่องเป็นราวเงี้ยพี่ก็บอกว่าเออแฟนเพจง่ายดี ก็เลยเลือกที่จะเปิดแฟนเพจเพื่อที่จะรวบรวมผลงานทุกอย่างแล้วก็ ส่งประกวดในครั้งนั้นอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดแฟนเพจคิ้วต่ำขึ้นมาเลยอืม
แล้วแฟนเพจของเราเนี่ยมันก็คือเลยกลายเป็นจุดที่แบบเกิดความสนใจของ โลกออนไลน์มาก
ตอนนั้นยังไม่สนใจนะตอนที่เปิดก็คนกดไลค์ก็ร้อยสองร้อยคนอย่างเงี้ยพี่อะตั้งใจจะส่งประกวดแต่ว่ามันไม่มีใครกดไลค์ให้เราเลย เข้าใจคนเปิดเพจนะมันก็จะแบบมีคนกดไลค์อยู่ร้อยคนสองร้อยคนเราก็จะส่งให้เพื่อนส่งให้คนรู้จักอะไรเงี้ยแบบ แบบเฮ้ยช่วยกดไลค์หน่อยสิอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นได้แค่ร้อยสองร้อยคนแต่ว่าทำไมถึงมาเป็นที่รู้จักในโซเชียลใช่ไหมมันเกิดจังหวะ คือในยุคนั้นเนื่องด้วยจากว่าแฟนเพจมันยังไม่บูมมาก ตัวเลือกมันยังไม่เยอะ แล้วเรามีความแตกต่างทางด้านคอนเทนต์ คอนเทนต์ในยุคนั้นมันจะเป็นคอนเทนต์อะไรอะเป็นคอนเทนต์แบบภาพยนตร์ดาราอะไรเงี้ย แต่อยู่ดีๆอะก็มีภาพการ์ตูนกระดาษสีน้ำตาล วาดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีคำคมแปะโผล่ขึ้นมาในในโลกออนไลน์ มันก็เลยกลายเป็นเป็นกระแสเนาะเป็นจังหวะ พอมีคนแชร์ไปปุ๊บ ตอนแรกมีคนกดไลค์สองสามร้อยคนไม่เยอะอย่างเงี้ย แต่พอมันมีจังหวะแชร์ออกไปปุ๊บ ก็เดือนแรกก็ทะลุหนึ่งแสนไลค์เลย แล้วก็กลายเป็นไวรัลกลายเป็นแบบกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกลายเป็นที่สนใจของคนในยุคนั้น เอ้ยนี่ใช้คำว่าในยุคนั้นคือแก่มาก
ได้อยู่
ครับ
แล้วแล้วเราเราเคยคาดหวังกับเพจของเราบ้างไหมคะว่ามันจะต้องออกมาเป็นแบบไหน
คาดหวังแรกคือ ห้าร้อย ไลค์เพื่อส่งประกวด ฉะนั้นตอนนั้นไม่มีความกดดันเรื่องต้องวาดให้ใครชอบไม่ชอบ เพราะว่าเราแค่วาดให้ครบหนึ่งเดือน แล้วก็มีผลงานที่จะส่งประกวดเลย อันนี้คือความคาดหวังแรกเนาะ แต่พอมันมีจังหวะที่อยู่ดีๆอ่ะแฟนเพจบูมไหลไปเป็นคนกดไลค์เป็นแสนคนเงี้ย ความคาดหวังที่สองก็คือว่าอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของมันไม่ใช่คนสิบคนเห็นละมันเรื่องคนเป็นแสนคนเห็นละ คือการสร้าง character และสร้างงานให้มันมีแบบมันเหมือนดาราเข้ามาอยู่ในวงการอ่ะทุกคนหน้าตาดีเหมือนกันหมด แต่เรามี character ยังไง มีนิสัยยังไง มีการรับบทบาทยังไง อันนั้นก็คือความคาดหวังตัวเองแล้วว่าเฮ้ยผลงานเราต้องแบบเป็นที่รู้จักนะ เป็นที่รักของคนที่เข้ามาเสพนะ
อยากให้พูดถึงมุมมองนิยามของคอนเทนต์เพจเรา
ใช่ครับอ่ะมุมมองแรกที่ทำเพจแรกๆเนาะที่บอกก็คือเปิดเพื่อทำผลงาน ตอนนั้นก็ยังไม่มีมุมมองอะไรก็แค่อยากจะเปิดเพื่อรวมผลงานเฉยๆ แต่มุมมองที่สองพอเราทำมาเรื่อยๆมันเหมือนกับเหมือนเราตั้งสินค้ามาหนึ่งชิ้นคิ้วต่ำเป็นสินค้าหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าคนที่เข้ามาซื้อคือ target ที่เข้ามากดไลค์อ่ะคือคนแบบไหน ช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องบ่นก็จะเป็นวัยรุ่น พอทำมาสัก สามสี่ ปี กลุ่มคนที่ตามเราอ่ะเขาก็จบมาพร้อมเดียวกับเรา โตมากับเรา
เหมือนเริ่มต้นกับเรา
ใช่ เรื่องมันก็จะเริ่มเป็นเรื่องกำลังใจละ เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าสู้ๆนะอะไรเงี้ย ฉะนั้นจากคอนเทนต์ที่บ่นเฉยๆอ่ะ มันก็เริ่มเป็นคอนเทนต์ที่ให้กำลังใจ มุมมองชีวิตอะไรเงี้ย ให้เรื่องพวกนี้เยอะขึ้น แล้วพี่จะเรียกว่าคอนเทนต์เย็นใจ ก็เป็นคอนเทนต์เว่นๆเอาพูดตรงๆก็คือโลกสวยเว่นอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็มันก็ตรงกับกลุ่มที่เข้ามาเสพ แล้วก็ตรงกับบริบทของเราที่ต้องการจะสื่อสาร
มันเป็นจุดเปลี่ยนของเราด้วยใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของคอนเทนต์นะ คือพี่พี่จะไม่เรียกว่าจุดเปลี่ยน พี่เรียกว่าคอนเทนต์มันโตตามวัยเรา คือวันหนึ่งอ่ะเราอาจจะเป็นคนที่ทำวิดีโอแต่เป็นคนสนุกมากชอบเที่ยว วันหนึ่งวิดีโอเราอาจจะชอบอยู่บ้านจิบชา วันหนึ่งเราอาจจะเป็นวิดีโอชอบไปท่องเที่ยว ฉะนั้นอ่ะคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหามันจะโตตามวัยเรา แค่นั้นเลย
เหมือนเป็นเพจที่เล่าเรื่องเราด้วย
ใช่ครับ ก็ช่วงแรกก็เป็นเล่าเรื่องราวร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงหลังก็เริ่มเป็นการแบบอ่ะเริ่มหยิบเรื่องของคนอื่นมา แล้วก็มาแชร์แต่ให้คิ้วต่ำเป็นตัวละครที่แสดงแทนครับ
ค่ะ อยากให้แบบเราลองแนะนำ character ที่เป็นตัวเองอะถ้าคนเขา เอ่อคนที่ดูเราเขาอยากจะลองทำเพจของเขาจะต้อง ยังไงเขาถึงจะมี character แบบ เราได้
การหา character ในการสร้างแฟนเพจเนาะ อันนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดของการทำแฟนเพจ เปิดเพจไม่ยากนะ แค่สมัครตืดๆๆๆอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ทุกคนมีปัญหาคือการหา character เหมือนเราสร้างตัวตนอะว่าจะเล่าเรื่องอะไรดีนะ จะนู่นนี่นั่นนะ อย่างแรกเลยคือหนึ่ง เรามีตัวอย่างเยอะเกินไป เราเรารู้สึกว่าถ้าจะเปิดแฟนเพจสักหนึ่งอย่าง เราจะเกิดคำถามว่าเปิดยังไงให้คนกดไลค์ดีนะ เปิดยังไงให้คนชอบดีนะ ซึ่งอันนี้มันคือคำถามที่สอง คำถามแรกคือว่าเปิดยังไงให้เป็นตัวเองดีนะ คุณต้องย้อนกลับมาก่อนว่า character แรกของการหาคือว่าคุณต้องหาก่อนว่าคุณเป็นคน character แบบไหน ซึ่ง character มีหลายรูปแบบด้วยนะ เราอาจจะเป็นคนที่แบบ สนุกสนาน แต่จริงๆแล้วไม่มีใครรู้หรอกว่าเราชอบนั่งฟังเพลงเงียบๆ เราอาจจะเป็นคนที่แบบ หัวเราะสนุกสนานแบบแต่จริงๆแล้วเราเป็นคนดราม่ามากเลย เราเป็นคนที่เงียบมาก แต่จริงๆแล้วว่าเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือหนัก ชอบดูแบบ เราเป็นคนเรียบร้อย แต่เราชอบดูหนังฆาตกรรม คือเนี่ยนี่คือการหา character ว่าจริงๆแล้วว่าเรามี character แบบไหน แล้วก็หยิบมาสักหนึ่งที่อยากจะเล่า แล้วก็มาสร้าง แต่ถามว่ารูปแบบไหน อ่ะเรามีเรามี character เนาะว่าเราเป็นคนแบบนี้ ต่อไปคือรูปแบบ รูปแบบก็คือการหาว่าเราชอบวิธีการแบบไหน เราชอบถ่ายรูป เราชอบถ่ายวิดีโอ เราชอบวาดรูป เราชอบบ่นเป็น status ยาวๆ เราชอบเล่าเรื่อง เราชอบถ่ายเพื่อน เราชอบทำอาหาร เราชอบกิน ต่อไปมันคือรูปแบบ ถามว่าเราชอบรูปแบบไหน อันนี้ไม่ต้องถามก็ได้เพราะว่ารูปแบบไหนที่เราเสพบ่อยที่สุดอ่ะ อันนี้คือรูปแบบที่เราชอบ อืม
แล้วหลังจากเราเริ่มเขียนคอนเทนต์มา
ครับ
มีวิธีแนะนำการไปต่อยอดยังไง
ต่อยอดใช่ไหม
ใช่
คือพี่ว่าทุกคอนเทนต์ต่อยอดได้หมด คือสมมุติว่าวันนี้เราอาจจะเปิดแฟนเพจขึ้นมาที่เกี่ยวกับเรื่องของการชิม ฉันชอบชิมอาหารบนโลกเน้นทุกอย่างนะ มันก็จะเป็นเรื่องของการที่เราแบบอ่ะซื้ออาหารมาแล้วก็นั่งชิมแล้วก็เล่าเรื่องใช่ไหม วันหนึ่งอ่ะมันก็จะต่อยอดไปถึงว่าเฮ้ยหรือเราอยากทำอาหารเองบ้าง เฮ้ยเราอยากออกเดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อชิมอาหารบ้าง หรือเฮ้ยเราอยากแต่งตัวเพื่อไปชิมอาหารบ้าง ฉะนั้นอ่ะในหนึ่งคอนเทนต์ที่เป็นจุดเริ่มต้นอ่ะมันแตกยอดได้หมด วันหนึ่งอ่ะเราอาจจะเริ่มต้นจากการเป็น แฟนเพจท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ต่างๆ วันนี้เราอาจจะทำทัวร์ไปแล้วก็ได้ วันนี้เราอาจจะย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องกับแบบเหนื่อยเที่ยวอยู่บ้าน อ่านหนังสือท่องเที่ยว ทุกอย่างทุกคอนเทนต์มันสามารถแตกเป็นแขนงได้หมด ฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคอนเทนต์มันเริ่มต้นยังไง แล้วก็เราจะพัฒนามันต่อยังไง
อย่างมุมมองคนที่ทำเพจ
จ้ะ
คือเราได้ความสุขจากมันใช่ไหมคะ
ครับ
ได้ความสนุกแล้ว
อ่า
มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งใช่ไหมที่ทำให้เราเกิดรายได้
ใช่ <laughs> พอโก้ปุ๊บก็เลยรู้มีสคริปต์ ก็จริงๆแล้ว อันดับแรกของการทำแฟนเพจเนาะ มันก็คือความสุขแหละ มันเหมือนเราอยากตั้ง status อย่างเงี้ย ตั้ง status แชร์รูป เราก็มีความสุขที่มีคนมากดไลค์ กดชอบ อยากไปเที่ยวแบบเรา อยากกินแบบเรา หรือว่าเฮ้ยอยากไปกับเราอย่างเงี้ย ฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่เราได้คือความสุข อย่างถ้าคิ้วต่ำความสุขแรกคือเราเราแชร์กำลังใจออกไปเนาะ เราก็จะได้กำลังใจกลับคืน มันก็เป็นเรื่องของการแชร์กัน แต่ต่อมานี่คือความสุขที่เขาเรียกว่าเป็นความสุขที่จับต้องไม่ได้ เป็นความสุขทางใจ แต่อีกความสุขหนึ่งที่มันที่มัน ที่มันเรียกว่าจับพลัดจับผลูแล้วก็โผล่เข้ามาอย่างเงี้ย มันก็คือเรื่องของรายได้ ตอนแรกแฟนเพจพี่ก็ไม่คิดถึงเรื่องรายได้นะเพราะเราเปิดเปิดเพื่อประกวดเพื่อเอารายได้จากการประกวดไม่เกี่ยวอะไรกับการจากแฟนเพจเลยเงี้ยแต่ต่อมาปุ๊บพอเปิดเพจปุ๊บเพจเป็นที่รู้จักมันก็เริ่มมีมีสินค้ามีสปอนเซอร์มีเอเจนซี่เข้ามา แบบเขาเรียกว่า tie-in เนาะแบบไอ้ช่วยเนียนขายสินค้าให้หน่อยสิอะไรเงี้ยมันก็เริ่มเข้ามาตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอการ์ตูนที่เราวาดกระดาษสีน้ำตาลมันสามารถได้เงินได้จริงเหรอมันควรจะเป็นแค่แบบโพสเฉยๆสิเงี้ยเราก็เริ่มแบบมันก็เป็นการต่อยอดของเรื่องรายได้ละอืม
แล้ว feedback จากลูกเพจนี่คือโอเคเขา
ตอนตอนแรกเลยถ้าเป็นรูปการ์ตูนธรรมดาเขาก็โอเคอยู่แล้วเนาะก็เข้ามาดูอะไรเงี้ยแต่พอรายได้เข้ามาปุ๊บ ตอนแรกเลยก็หนักใจเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าในยุคนั้นอ่ะการ tie-in มันเป็นอะไรที่ hard sell มากเลยนะ มันสามารถโดนแบนได้เลยอ่ะคือยุคนี้ขายของได้เต็มที่เลยสนุกสนานแต่ยุคก่อนคือแบบเฮ้ยดาราคนนี้ขายของ เฮ้ยซีรีส์ซีเลอร์ยังไม่มีอะไรไปวางเลยนะเมื่อก่อนอ่ะต้องเป็นโฆษณาแยกตอนท้ายอ่ะ ยังไม่มีการ tie-in ฉะนั้นนะยุคนั้นพี่ก็เครียดมากว่าเฮ้ยเราวาดรูปเราจะขายของได้เหรอ แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดมันดีแล้วมันอยู่กับที่อ่ะเราไม่เอาเราต้องการพัฒนา ถ้าเกิดมันขายไปปุ๊บลูกลูกเพจไม่โอเคก็ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยลดอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่สุดท้ายก็เหมือนพอเราเริ่มขายเริ่มเอาสินค้าลูกค้ามาเงี้ยเริ่ม tie-in วาดเนียนๆไปก็ feedback ก็โอเค
เรามีอุปสรรคไหมคะในการทำเพจมา อุปสรรคที่เจอแบบ มากที่สุดที่เคยเจอ
เยอะมากอุปสรรคอะเยอะมากอุปสรรคแรกคือตัวเราอันเนี้ยถ้าคนทำเพจทุกคนอะจะเจอเหมือนกันหมดคือช่วงแรกเราจะมีไฟ อยากทำคอนเทนต์ฉันคิดคอนเทนต์ได้ทุกวันฉันมีเรื่องจะเล่าตลอดเวลาแต่สักพักมันจะตัน มันจะเหนื่อยมันจะเบื่อมันเริ่มเห็น feedback มีคนมาเมนไม่ดีมีคนแชร์น้อยลงคนไลค์น้อยลงเนี่ยฉะนั้นอุปสรรคแรกคือตัวเราเลยมันแบบอย่างช่วงแรกพี่ทำอย่างเงี้ยก็มีนะเดือนแรกอะเดือน สองสาม เดือนแรกอะคนกดไลค์เป็นแสนคนอย่างเงี้ยโหแบบฟูเลยแบบ เราคือแบบว่า top แล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งไม่เกินไม่เกินสามเดือนก็มีแฟนเพจเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็เป็นสไตล์เดียวกับเรา น่ารักกว่าเราด้วย การ์ตูนน่ารักกว่าคำคมดีกว่าอะไรเงี้ยยอดแชร์ยอดไลค์ของเราก็จะลดลง ก็หน่อยอุปสรรคแรกคือหน่อยเลยตอนนั้นคือก็จัดการกับตัวเองว่าแบบทำยังไงดีอ่ะมันแบบจากที่เราขึ้นมันลงเฉยเลยอย่างเงี้ย ตอนนั้นตอนแรกคิดเลยนะว่าปิดเพจเอ๊ะหรือปิดเพจดีเนี่ยมีความหยิ่งยโสเนาะ ปิดเพจหายไปดีก็แบบปิดทำไมอ่ะเราก็เราก็ถามตัวเองกลับว่าปิดทำไมปิดแล้วได้อะไร วิธีการแรกคือมันคือความท้าทายคือเราเชื่อว่า ถ้ามันแบบมันมีทางขึ้นทางหนึ่งใช่ไหมมันเป็นบันไดขึ้นไปเงี้ยแล้วเราขึ้นไปเป็นคนแรกๆอาจจะไม่ใช่คนแรกเลยอาจจะแบบเป็นคนแรกๆที่ขึ้นไป ถ้ามีคนขึ้นตามอ่ะวิธีการดีสุดคือขึ้นต่อห้ามลง เราก็พัฒนางานต่อ จากที่วาดคำคมนี้เอ้ยเขียนให้มันยาวขึ้นดีปะวะเฮ้ยถ่ายรูปดีปะวะ เฮ้ยต่อยอดยังไงได้บ้างคือเราเราเราเริ่มสนุกกับมัน มันมันก็เป็นการแบบ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะคุยกับตัวเองอะอุปสรรคแรกคือตัวเองนี่แหละอุปสรรคที่สองก็คือเรื่องของ feedback การทำงาน content มันไม่ใช่การทำแล้วอยู่ในห้องแล้วดูคนเดียวแล้วจบ มันคือการออกมาข้างนอกที่มีไฟฉาย มีคนมองเข้ามาเยอะมาก ฉะนั้นอ่ะอุปสรรคที่สองคือการจัดการกับ feedback ต่างๆ feedback มันต้องมีทั้งดีทั้งแย่เนาะขนาดเพจเราให้กำลังใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีคนด่าอะไรเงี้ยฉะนั้นอ่ะเราคือการจัดการกับ feedback การเข้าใจกับ feedback ว่าอ๋อ หนึ่งการวิจารณ์มีสองอย่าง วิจารณ์ด้วยอารมณ์ คือไม่รู้ว่าด่าไว้ก่อนกับสองวิจารณ์ด้วยเหตุผลอันที่สองสำคัญมากเพราะมันคือ feedback ที่ทำให้เราโต เพราะบางทีเราอยู่กับงานเราเยอะไปเราไม่เห็นเนาะเราไม่เห็นข้อผิดพลาดนะแต่พอมีคนบอกว่าคิ้วต่ำแบบนี้เฮ้ยคิ้วต่ำคอนเทนต์นี้มันไม่ใช่ป่ะอะไรเงี้ยเราจะเริ่มแบบเออว่ะมันคือกำไรอ่ะคือพี่ชอบกัน การแบบคอมเมนต์แบบนั้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปต่อยอดได้เราจะโตขึ้นนี่เป็นสองอุปสรรคหลักๆของการของคนทำคอนเทนต์เนาะ
ขอย้อนคำถาม
ได้อะ
พอรับงานปุ๊บความรู้สึกแรกเลยที่ได้รับงานแรกของเรา
ความรู้สึกแรกของการได้รับงานแรกใช่ไหมครับอย่างแรกคือเราฟูนะครับเพราะมันคือเรื่องของเงินเนาะ ปกติเราก็จะรอเงินจากการทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ย จากการที่เราวาดรูปสินค้าแล้วก็โพสต์ลงไปอ่ะ เฮ้ยทำไมมันได้เงินแล้วยุคนั้นอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่ห้าร้อยหกร้อยอ่ะมันก็เป็นหลัก ห้าพัน อัพแล้วนะในยุคนั้นอ่ะ อยู่ดีเราโพสต์แค่หนึ่งโพสต์ไปแล้วเราเราได้ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แล้วก็ rate ก็ขึ้นไปเรื่อยอย่างเงี้ย ความรู้สึกแรกเลยอะยอดแรกเลยที่ได้อันนี้จำได้ว่า ห้าพัน ได้ประมาณ ห้าพัน บาทเงี้ยความรู้สึกแรกรู้สึกว่า จริงเหรอวะมันมีอาชีพนี้ด้วยเหรอเพราะในยุคนั้นมันไม่มีอาชีพนี้ไงมันไม่มีอาชีพโพสต์ลง วาดรูปโพสต์ลงแล้วได้เงินเงี้ยในยุคนั้นคือคุณต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งมันมีล็อกอาชีพอยู่แล้ว ความรู้สึกตื่นเต้น ความแรกความรู้สึกที่สองตื่นเต้นเพราะได้เงินนะได้เงินแบบวาดรูปก็ได้เงินเงี้ยความรู้สึกที่สองก็คืออย่างที่บอกก็คือกดดันเรื่องของ feedback ว่าควรจะโอเคกับการขายของไหมอะไรเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าพอมันผ่านจุดแรกมาได้อะมันผ่านได้ อ่า
พออ่าอย่างเพจเราเป็นแนวแบบให้กำลังใจอยู่แล้วถูกไหมคะพอมีงานเข้ามาเนี่ยเราจำกัดไหมว่าสินค้าที่เรารับ
ครับ
เป็นยังไงเราต้องจำกัดไหมมันมีข้อจำกัด
อืม การรับงานของเพจเราที่เป็นเพจให้กำลังใจ ต้องมีข้อจำกัด เขาเรียกว่าเงื่อนไขแล้วกันอย่าเรียกว่าข้อจำกัดข้อจำกัดมันดูแบบล็อกไปหมดเลยเงื่อนไขมันก็มีเพราะว่าเราไม่สามารถเล่าทุกอย่างได้การเล่าทุกอย่างได้ไม่ใช่เพื่อเราอย่างเดียวนะเพื่อลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าอยากขายสิ่งเนี้ย แต่มาขายในเพจเราอะ แล้วมันไม่มี feedback กลับ แต่เราได้ตังค่าจ้างอยู่แล้วไงแต่ลูกค้าก็เสียเงินเปล่าหรือเปล่าอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็จะมีเงื่อนไขเราก็จะดูว่า สินค้าแคมเปญ หรือว่าองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆประเภทไหนบ้างที่สามารถเล่าในรูปแบบเราได้รูปแบบของเรามันก็จะมีแบบพวกการ์ตูนคำคมปรัชญาอะไรเงี้ยที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เห็นในแฟนเพจคิ้วต่ำที่หมายถึงว่าขายปุ๊บมันไม่โดดออกมาจากร้านอะ เหมือนร้านเราขายของแบบ โทนสีโทนสีขาวอ่ะสมมตินะฉะนั้นมันก็ต้องอาจจะต้องเทา อาจจะต้องเป็นครีมนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีแบบคุณขายขายสีเขียวอ่อนสดขึ้นมาเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เข้าฉะนั้นก็จะมีการคุมโทนว่าเราทำแบบไหนได้บ้างเพื่อตัวลูกค้าแล้วก็เพื่อตัวเรา เป็นเงื่อนไข
ค่ะ แล้วเรามีวิธีคุม ไม่ให้เสียเอกลักษณ์ของเรายังไงเราทำ
ยังไงนะ
ใช่
วิธีคุมไม่ให้เสียหลักก็คือว่า อย่างแรกมันจะถูกคัดกรองมาจากลูกค้าละ เขาก็จะคิดว่าเหมาะหรือเปล่า เขาจะมีทีมที่มองแล้วว่าเพจนี้เหมาะกับเขาไหม อ่าพอเขาคิดว่าเราเหมาะปุ๊บ เขาก็จะเอาสินค้าเอา product มาให้ แล้วเราก็จะควบคุมว่าเออคือผมจะบอกกับลูกค้าตรงๆว่าแบบ ถ้า hard sell ปุ๊บอะมันจะได้มันจะได้คนเห็นนะแต่คุณจะไม่ได้ยอดแชร์ยอดไลค์เยอะนะมันต้องแลกกัน เพราะว่าเพจในเนี้ยคนที่เข้ามาในเพจ target เราคือ เขาอะเข้ามากำลังใจฉะนั้นนะสินค้าหรือแคมเปญคุณมันก็ต้องมีการมีคำคมมีกำลังใจมีอะไรนิดๆหน่อยเพื่อลวงให้เขาแชร์ออกไปอีกทีอะไรเงี้ยฉะนั้นอะเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าก็มีเงื่อนไขคุยกับเขาแต่ว่า มันมันมันถูกคัดสรรจากลูกค้ามาอยู่แล้วอะเราก็เหมือนรอรับงานอย่างเดียว
ปกติการรับงานเนี่ยค่ะเรา
ครับ
ได้เดินไปหาลูกค้าไหมหรือว่าลูกค้าเป็นคนมาหา
ยุคแรกลูกค้ามาหาเราเลยก็คือยุคลูกค้าแบบ ลูกค้าก็ยังมีแบบสิบเพจร้อยเพจเนาะจิ้มเลยชอบเพจนี้เพจนี้คนไลค์เยอะเพจนี้มีคอนเทนต์ตรงกับเราเงี้ยเขาก็จะจิ้มลูกค้าก็เดินมาหาเรา inbox มาหาเราแต่ช่วงหลังมันก็มันก็จะมีเรื่องของเอเจนซี่ที่เป็นตัวกลาง เอเจนซี่ก็จะเป็นคนที่ขายงานให้ หมายความลูกค้าก็จะแบบอ่ะมี product สอง สาม สี่เอเจนซี่ก็จะวางแผนให้เราว่าอ่ะมีเพจสิบเพจเนี่ย ที่เหมาะกับสินค้าตัวนี้เขาก็จะจิ้มแล้วก็เลือกเข้าไป แต่ช่วงหลังก็จะเป็นเรื่องของการเราไม่ได้วิ่งเข้าหาลูกค้าหรอกแต่ว่าเราอ่ะเขาเรียกว่า ทำรูปแบบให้ลูกค้าเห็นสมมติพี่อยากได้งานแบบ พี่อยากได้งานกล้องถ่ายรูป ลูกค้าเขาไม่เคยเห็นงานถ่ายรูปในเพจคิ้วต่ำพี่ก็ต้องเริ่ม รูปถ่ายลงมีการ์ตูนอย่างเงี้ยมันเป็นการสร้างโอกาสให้ตัวเองอะ แล้วลูกค้ามันเหมือนกันเข้าหาคนละครึ่งอะเราก็ทำเหมือนแคตตาล็อกทำรูปแบบงานให้เขาเห็นสักพักลูกค้าแบบเฮ้ยเพจนี้มันถ่ายรูปได้นี่เฮ้ยเพจคิ้วต่ำมันเป็นคำคมมันท่องเที่ยวได้เหรอเราก็ท่องเที่ยวเราเอามาทำเป็นคำคมได้ฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาหาเรามันก็เป็นการเข้าหากันละคนละครึ่งทาง
แล้วนอกจากเราทำแฟนเพจเราได้รับโอกาสอะไรอื่นๆไหมนอกจากเราทำแฟนเพจ
แฟนเพจใช่ไหมครับแฟนเพจคือออนไลน์เนาะ โอกาสอื่นที่ได้รับก็คือ มันเป็นการต่อยอดอะ งานจากออนไลน์โอกาสแรกก็คือการไปเป็นแบบวิทยากรไปเป็นอาจารย์ที่พูดที่สอนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนการวาดรูปการสร้างคอนเทนต์เงี้ยเราก็มีโอกาสได้ไปเป็นวิทยากรเป็น เขาเรียกอะไรพิธีกรก็เคยไปเป็นไปเป็นหมดอะคือที่มันต่อยอดไปได้รวมถึงการเป็นนักเขียนหมายความว่าเนื้อหาเรามันอยู่ในคอนเทนต์ออนไลน์เนาะสุดท้ายแล้วปุ๊บอะเราต้องการรวบรวมให้ออกมาเป็นออฟไลน์เพราะเราไม่รู้ว่าออนไลน์มันจะแบบ วันนึงเน็ตหมดก็ดูไม่ได้แล้วอะแต่ออฟไลน์มันสามารถต่อยอดได้อีกเนี่ยก็สามารถต่อยอดมาเป็นนะครับวิทยากรนักเขียน อะไรต่างๆอาจารย์ต่างๆ
พอมาเป็นหนังสือเรา feedback มันต่างจากที่เราอยู่บนออนไลน์
ต่างนะ เพราะว่ามันต้องพกเนาะ <laughs> คือหนังสืออะคือเพจก็เข้าไปดูก็คือจบ แต่หนังสือมันเสียเงิน มันต้องเสียร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ราคาอย่างเงี้ย feedback ต่างไหมต่าง แต่พี่พยายามทำคือพี่ เราพยายามทำ content ที่แบบ ที่มันต่างจากการดูแฟนเพจหมายถึงว่าจะซื้อทำไมดูในเน็ตก็ได้ไม่นี่เขียนเรื่องใหม่ ไม่ได้เหมือนในเน็ตนะฉะนั้นคุณต้องมาซื้อไปอ่านอย่างเงี้ยเขารู้สึกต่างไหมต่าง แล้วก็สนุกขึ้นบางทีเมื่อก่อนอยู่ในแฟนเพจเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปดูแบบเฮ้ยกดไลค์หรือเปล่านะอย่างเงี้ยแต่ร้านหนังสือบางทีมันต้องไปเดินดูว่าเขาแอบเปิดหนังสือเราเปล่านะเขาชอบป่ะนะเขาซื้อต่อหรือเปล่านะอย่างเงี้ยมันก็จะมีมันเขาเรียกว่ามันก็จะมีความสนุกอีกแบบนึงแล้วมันจับต้องได้ มันเอาไปฝากได้สมมติเราเจอกันเนี่ย กดไลค์เพจคิ้วต่ำให้ให้หน่อยทีมันก็จบแต่แบบอีหนังสือของเราลองอ่านดูมันก็จบมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องความรู้สึกอ่ะอืม
แล้วพอตอนเนี้ยเราเรียกได้ว่าเราเป็น
ครับ
full time
ครับผม
การทำ content creator เราย้อนกลับไปเรา เสียดายไหมที่เราออกจากงานประจำ
เสียดายไหมเหรอ จริงๆไม่ได้เสียดายนะ ตอนนั้นอ่ะเราแค่รู้สึกท้าทาย การออกจากงานคือไม่ได้แปลว่างานดีงานแย่นะ แต่เราแค่รู้สึกว่า เอาง่ายๆต่อให้ออกมาแล้ววันนี้ไม่ดังก็ไม่เสียดาย เพราะเราเคารพทุกการตัดสินใจของตัวเอง คือเราไม่ไม่ขอแก้ไขอะไรเลย เราโอเคมากกับการที่แบบโอเคมากที่วันนี้เอานี้อาจจะไม่มีเพจอาจจะพังอะไรก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเราทุกอะไรที่มันตัดสินใจไปแล้วอะเราเคารพตัวเอง จะดีจะแย่มันมันมันต้องไปต่ออะไรเงี้ย ฉะนั้นก็แต่ถ้าวันนี้มันมีแฟนเพจเนาะเราได้เป็น content creator ถ้าย้อนกลับไปก็ไม่เสียใจแล้วก็ขอบคุณตัวเองมากที่กล้า เพราะตอนนั้นนะความกล้าของเรามันคือที่สุดจริงเพราะเราลาออกจากงานมา แล้วก็ไม่มีงานด้วยนะ ต้องยืมเงินที่บ้านมา เพื่อมาทำหนังสือเล่มแรกมาอยู่ในห้องเช่าอะไรเงี้ยมันมีความกดดันสูงมาก แต่ตอนนั้นเราทำเนี่ยคือแบบเรารู้สึกว่า งานเขียนงานวาดเป็นงานที่เรารักมาก เมื่อเราทุ่มเทให้กับสิ่งที่เรารักอะ ถ้ามันจะเจ็บจริงมันคงไม่น่าจะเจ็บหนักมั้งอะไรเงี้ยคิดแค่นั้นจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญอะ ถ้าเราคิดว่าเราทำแล้วมันไม่ได้อะแปลว่าเราดูถูกตัวเอง แบบออกมาไม่ได้หรอกมึงพังชีวิตพังแน่นอนทำอะไรแปลว่าเราดูถูกตัวเอง ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าอย่าดูถูกตัวเอง ถ้าเกิดเวนี้ไม่ได้จริงๆ มันต้องมีเวที่ทำให้เราได้ หางานใหม่ก็ได้อะถ้ามันไม่ได้ตอนนั้นอะไรเงี้ย
สุดท้ายนี้ค่ะ
ครับ
อยากให้ฝาก อะไรให้ถึงน้องรุ่นใหม่ๆที่อ่ะตอนเนี้ย content creator เป็นแบบอีกอาชีพหนึ่งเลย ตอนเนี้ยอยากให้ฝากถึงน้องๆว่าถ้าน้องจะเริ่มต้นทำน้องจะต้องแบบมีอะไรบ้างหรือว่าต้องเริ่มต้นจาก
ครับผม ถ้าน้องจะทำใช่ไหมครับ เกี่ยวกับ content creator อย่างแรกคือทำ เวลามีคนบอกว่าพี่อยากทำเพจจังพี่บอกตัดคำว่าอยากออกแล้วทำแต่ถามว่าระหว่างทางมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะ แต่มันสนุก คือเราจะไม่มาขายฝันว่าทุกคนครับ แค่เราตั้งใจทุกอย่างจะประสบความสำเร็จไม่ มันมีอุปสรรค มันมีปัญหาอยู่แล้ว แต่นั่นมันจะทำให้เราสนุกขึ้นกับการสู้กับการทำอย่างเงี้ย ถามตัวเองก่อน ทุกคนเป็น content creator หมด ถามถึงว่าเราชอบผลิต content แบบไหน ย้อนกลับไปถามแรกเนาะเราชอบ character แบบไหน ชอบผลิต content แบบไหน อยากทำอะไร แล้วก็ทำที่สำคัญก็คืออย่าดูถูกตัวเอง ทำให้ได้ ทำไปเลย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าแบบเวลาเราโตขึ้นมาปุ๊บทำ content creator อ่ะ มันมี feedback เยอะ ทุกอย่างคือดาบสองคม ฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันไม่ทำร้ายคนอื่น หรือแม้กระทั่งไม่ทำร้ายตัวเราเอง ลุยเลยเอาให้เต็มที่แล้วก็แค่เริ่มทำอย่าเสียความมั่นใจกับการที่ยอดไลค์ไม่เยอะ อย่าเสียความมั่นใจกับการที่ทำไมยอดไลค์ลดลง เพราะจริงๆความสุขแรกมันอาจจะอยู่ที่โพสต์แรกก็ได้นะที่ไม่มีคนไลค์ ความสุขแรกอาจอยู่ที่ศูนย์วิวก็ได้นะที่ไม่มีคนดู ฉะนั้นนะ keep ความสุข keep พลังตรงนี้ไว้อะแล้วทำไปเรื่อยๆ เพราะเมื่อคุณเข้าไปอยู่ใน content creator แล้วปุ๊บอะหน้าที่ของเราคือสร้าง ผมไม่ได้แบบปั้นหุ่นปั้นอะไรนะหมายถึงว่าเราก็ต้องสร้างผลงานรูปแบบเราให้ได้มากที่สุด ให้สนุกที่สุด แล้วก็ enjoy กับมัน แค่นั้นเลยครับ เริ่มทำครับผม
ขอเสริมนิดนึงนะ
ได้ครับ
ในกรณีที่เราอ่ะเป็นเพจที่สร้างให้กับคนอื่นนะครับ มันมีสัก moment ไหมที่เรารู้สึกว่าเราตัน แล้วพอเราตันอ่ะ
อืม
เรามีวิธีในการหาแรงบันดาลใจ
แก้ไขยังไงใช่ไหม วิธีเราทำเพจ เราทำเพจให้กำลังใจคนมาเยอะใช่ไหมครับทำมาสักพักหนึ่งเลยเงี้ยมันก็จะมีจุด ที่มันไปต่อไม่ได้ จุดที่มันตัน จริง ๆ จุดที่มันตันอ่ะ พอพี่มานั่งคิดดีๆอ่ะมันไม่ได้ตันหรอกมันกดดันตัวเอง มันเหมือนกับพอพี่ทำเพจให้กำลังใจเยอะๆ ต้องโลกสวยทุกคนต้องสู้นะนี่นั่นมันกลายเป็นเราล็อกบทบาทเราเองว่า ห้ามทำอย่างอื่นสิ คุณเพจให้กำลังใจคุณก็ต้องให้กำลังใจ คุณต้องโลกสวย คุณต้องแบบ คุณห้ามทำอย่างอื่น เรากดดันตัวเองพอกดดันปุ๊บเราตัน เราไปต่อไม่ได้ ฉะนั้นวิธีการรับมือความตันของพี่ก็คือ ทุกครั้งเวลาพี่ตันคิดงานไม่ออกอ่ะพี่จะวางแฟนเพจ วางงานวางคิ้วต่ำแล้วก็กลับไปเป็นปั๊มออกไปเที่ยวเล่นนะฮะออกไปกรี๊ดนะ <laughs> อ่ะนะฮะก็จะออกไปเที่ยวเล่นต่างๆเงี้ยออกไปใช้ชีวิตปกติที่เป็นคนปกติที่ไม่ใช่คนที่ต้องแบบพูดคำคมหรือวาดรูปเงี้ยเพราะชีวิตเรามันมีหลายบทบาทอะเราไม่ได้แค่เป็นคิ้วต่ำทั้งชีวิตเราไม่ใช่ เรามีบทบาทที่เป็นเพื่อน มีบทบาทที่เป็นลูก มีบทบาทที่เป็นคนแอบชอบมีบทบาทที่เป็นคนเสียใจ เราแค่กลับไปใช้ชีวิตปกติ อยู่กับบทบาทอื่นบ้าง เมื่อกลับมาเป็นคิ้วต่ำอะเราจะมีวัตถุดิบจากการไปอยู่ในใช้ชีวิตอื่นๆมาทำอีกเยอะเลย บางคนบอกว่าไม่มีเรื่องจะเขียนแล้วไม่รู้จะไปเที่ยวไหน วางก่อน เอากล้องวางไว้ก่อนทุกอย่างวางไว้ก่อน แล้วทำไปใช้ชีวิตปกติ แล้วระหว่างใช้ชีวิตปกตินั่นแหละบทบาทอื่นนั่นแหละเราจะเห็นว่าอ๋อมันมีเรื่องเราไม่ได้เล่าอีกเยอะเลยว่ะ มีสิ่งน่าสนใจอีกเยอะเลยอย่างเงี้ยก็เอาเรื่องนั้นนะ กลับเข้ามาสู่บทบาทที่ควรจะทำต่อ